แม่รักลูกแม่ลูกอยู่แม่มีสุขที่สุดแล้วลูกอยู่แม่มีความสุขทุกอย่างแม่รักลูกที่สุด
ช่วยงาน
แม่อยากให้ลูกสื่อหมายถึงว่าสิ่งที่ลูกอยากได้รับกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาควรจะทำ ลูกลำบากกับแม่แบบเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วแต่การถ่ายทอดต้องมาจากปากของลูก
ไม่จะช่วย อะไร
แม่รักลูกแม่ลูกอยู่แม่มีสุขที่สุดแล้วลูก
ช่วยงาน ช่วยงานช่วยอะไรไม่ได้ แค่ทุกวันนี้ นั่งฟังคุย
ไม่เป็นไร
แต่ไม่มีแรงแล้ว
ไม่เป็นไรลูกอยู่แม่มีความสุขทุกอย่างไม่พูดแบบนั้น ที่แม่ให้พูดคือพูดในสิ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งเขารู้สึกผิดชอบชั่วดีสำหรับแม่แม่เต็มที่ให้ลูกเสมอ แม่รักลูกที่สุดแม่ก็รู้แม่ถึงรู้ใช่ไหม ไม่เป็นไรลูก แต่ลูกต้องสู้ให้แม่บ้างคือต้องพูดจากใจของลูกออกมามันจะเป็นอาวุธทุกอย่างที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นมันมาจากปากแม่ติ๊กเท่านั้นมันหัวใจแม่ติ๊กที่เจ็บปวดอะแม่ตอบแทนไม่ได้อะลูก แม่ติ๊กต้องสื่อสารออกมาให้ได้ลูก บอกแม่ไม่เป็นไรแม่อดทนให้แม่แต่แม่ไม่อยากให้ลูกแม่ เสียใจในเรื่องที่ใดไม่ได้ แม่ติ๊กดีที่สุดแม่ติ๊กเป็นลูกที่ดีที่สุดของแม่แม่ไม่เคยเหนื่อยใจกับแม่ติ๊ก แม่ติ๊กดีที่สุดแล้วลูก
วันที่อยากถามแล้วก็
คนไม่ดีอ่ะคือคนนั้น
วันนี้ก็อยากถามเอง
แม่ติ๊กพูดให้เลยลูกลูกอยากถามอะไรลูกอยากถามอะไรลูกพูดออกมาเลยลูก จากใจเรา แม่ต้องขอบคุณแม่ติ๊กลูกที่เป็นลูกที่ดีมาตลอดของแม่
แต่ถ้าวันนี้ไม่มีแม่ กับมาจากกี้คง ตกในสภาพที่แบบ อยู่แต่ที่นอนนั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้
ใช่
อันนี้มันก็ยังฝืนตัวเองสู้มาอย่าง ยามนั่งให้ได้
ครับลูกแม่ก็จะเป็นแม่ของลูกตลอดแล้ววันแม่ปีนี้ แม่ก็ยังปฏิบัติเป็นคุณแม่ที่ดีเสมอ แล้วก็ครั้งนี้อาจจะเป็น บุญกุศลของเราอีกครั้งที่ทำให้คน
วันนี้ทำอะไรไม่ได้ วันนี้แค่ทำให้ แม่ มีความสุข แต่วันนี้ก็บอกแล้ว
ครับลูก ครับลูกแม่รักลูก
วันนี้ไม่สามารถช่วยอะไรมากได้
แม่ลูกบอกแล้วแม่เสียใจแล้ว แม่รักลูกก็พอแล้ว
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ